เธอเก็บความเจ็บปวดไว้คนเดียวมาตลอดหลายปี แต่วันนี้สัตว์ความจะถูกเปิดโปง และคนที่ทำให้เธอร้องไห้กำลังจะได้ชดใช้ในแบบที่คาดไม่ถึง แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องลอดหลังคาตลาดที่เต็มไปด้วยผู้คน เสียงแม่ค้าเร่ตะโกนแข่งกันดังระงม กลิ่นอาหารทอดคลุ้งไปทั่วทั้งลาน ปกรณ์ยืนเงียบงันอยู่กลางตลาดด้วยชุดสูทราคาแพงที่ตัดกับสภาพรอบตัวอย่างชัดเจน สายตาของเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นร่างหนึ่งนั่งก้มหน้าอยู่ริมเสาไม้เก่า หญิงชราผมขาวยุ่งเหยิง มือสั่นถือถ้วยสังกะสีบุบเบี้ยวขอเศษเงินจากคนที่เดินผ่าน ปกรณ์ก้าวเข้าไปใกล้ทีละน้อย หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นทุกก้าว ภาพใบหน้าของหญิงชราปรากฏชัดขึ้นในแสงไฟสีส้ม มันคือแม่ของภรรยาเก่าที่จากไปหลายปีก่อน เขาหยุดยืนตรงหน้าเธอด้วยความตกใจจนลืมหายใจไปชั่วขณะ เธอเงยหน้าช้าๆ รอยย่นลึกบนใบหน้าเผยความเหนื่อยล้าจนทำให้ปกรณ์รู้สึกหนาววาบไปทั้งแผ่นหลัง เธอหลุบตาลงทันทีราวกับกลัวว่าเขาจะจำได้ ปกรณ์ไม่พูดอะไร เขาหยิบธนบัตรใบใหญ่ใส่ลงในถ้วยอย่างเงียบงัน หญิงชราสะดุ้งเล็กน้อยก่อนรีบหุบถ้วยราวกับกลัวใครจะมาแย่ง ปกรณ์มองเธออย่างพินิจ ความสงสัยเริ่มกัดกินใจของเขา ทำไมแม่ยายเก่าถึงมาอยู่ในสภาพเช่นนี้ ทั้งที่ครั้งหนึ่งครอบครัวของภรรยาเก่าเคยมั่งคั่งและมีหน้ามีตาในสังคม เขาแอบเดินตามเธอในระยะห่าง เสียงฝีเท้าของเขาดังเบาๆบนพื้นปูนที่เปื้อนฝุ่น เธอเดินช้าเหมือนคนหมดแรง ลัดเลาะผ่านตรอกมืดที่คนทั่วไปหลีกเลี่ยง ลมเย็นพัดผ่านร่างปกรณ์จนเขาขนลุกโดยไม่รู้ตัว กลิ่นอับชื้นจากถังขยะเก่าทำให้เขาเผลอกลั้นหายใจ เธอหยุดอยู่หน้าบ้านไม้หลังเล็กที่เกือบพังครึ่งหนึ่ง แสงไฟสลัวลอดออกมาจากข้างใน เธอผลักประตูเบาๆและก้มศีรษะราวกับขอโทษใครบางคนที่อยู่ด้านใน ปกรณ์ยืนแน่นิ่งอยู่หลังเงาเสา หัวใจเต้นถี่จนได้ยินชัดในความเงียบ เขาค่อยๆขยับเข้าไปใกล้หน้าต่างที่แตกครึ่งบาน เสียงไอเบาๆดังออกมาจากในบ้าน ตามด้วยเสียงผู้ชายอ่อนแรงเรียกชื่อหญิงชรา น้ำเสียงนั้นคุ้นหูจนปกรณ์รู้สึกเหมือนมีบางอย่างทิ่มแทงกลางหน้าอก เขาเพ่งมองผ่านช่องว่างของกระจกแตก ภาพที่เห็นทำให้เขาชะงักเหมือนถูกจับตรึงอยู่กับที่ บนเสื่อเก่าที่ขาดเป็นรูนับไม่ถ้วนมีชายคนหนึ่งนอนผอมแห้ง ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยช้ำและบาดแผลที่ยังไม่ทันหายดี ดวงตาของชายคนนั้นเบิกกว้างเมื่อเห็นหญิงชราเดินกลับเข้ามา ชายผู้นั้นคือคนที่ปกรณ์ไม่คิดว่าจะเห็นอีกครั้ง และความจริงที่กำลังจะเปิดเผยอยู่ตรงหน้าเขาเริ่มทำให้ลมหายใจของเขาสั่นไหวหนักขึ้นเรื่อยๆ เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว แต่เท้าของเขาเหยียบกิ่งไม้แห้งจนเกิดเสียงดังลั่น หญิงชราหันขวับมาที่หน้าต่างด้วยแววตาตกใจ ปกรณ์ยืนนิ่ง สายตาของเธอค่อยๆจ้องทะลุเงามืดมาที่เขา ความลับบางอย่างในแววตาของเธอเริ่มค่อยๆเผยตัวออกมา และมันเป็นสิ่งที่ปกรณ์ไม่อาจรับมือได้ทันที หญิงชราก้าวออกมาจากประตูบ้านด้วยฝีเท้าช้าและลังเล ปกรณ์ยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ลมหายใจของเขาแน่นท้องจนเจ็บซี่โครง เธอขยับเข้ามาใกล้ทีละก้าว แสงไฟจากในบ้านส่องให้เห็นดวงตาที่สั่นระริกของเธออย่างชัดเจน เสียงลมหายใจเธอหนักและสั่นเหมือนกำลังแบกบางสิ่งไว้ในใจมานาน ปกรณ์รู้สึกได้ว่าความจริงกำลังไหลเข้าหาเขาเหมือนคลื่นมืดที่ไม่มีวันหยุด เขาพยายามเอ่ยปากถามแต่เสียงออกมาเพียงแผ่วเบา หญิงชรามองเขาตรงๆ แววตาเต็มไปด้วยความสลักซึ้งปนหวาดกลัว เธอไม่ควรมาเห็น เธอพูดเบาๆ ปกรณ์กัดฟันแน่น หัวใจของเขาชาไปทั้งแผ่นอก เขามองผ่านบานหน้าต่างแต่กลับเข้าไปด้านในอีกครั้ง ชายที่นอนอยู่บนเสื่อเงยหน้ามองออกมา แววตาของชายคนนั้นเต็มไปด้วยความอับอายและเจ็บปวด มือผอมของเขายกขึ้นเล็กน้อยเหมือนต้องการหลบสายตาปกรณ์ ปกรณ์รับรู้ได้ทันที มันคือพี่ชายของภรรยาเก่า คนที่เคยหายตัวไปอย่างลึกลับหลังจากภรรยาของปกรณ์เสียชีวิต เขาเคยคิดว่าชายคนนั้นเดินทางไปต่างประเทศเพื่อหนีความเศร้า แต่ตอนนี้ภาพที่เห็นทำให้ทุกสมมติฐานพังทลายลง ปกรณ์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบตกจากไหล่ลงสู่พื้นในชั่วพริบตา หญิงชราหันกลับไปมองชายบนเสื่อก่อนจะหันกลับมาทางปกรณ์อีกครั้ง เธอสูดลมหายใจลึกเหมือนรวบรวมความกล้า เขาเจ็บหนักมากเสียงของเธอสั่นจนแทบขาดตอน เขาถูกตามล่า คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายปกรณ์เย็นเฉียบในเสี้ยววินาที เสียงในหัวเขาดังอื้อเหมือนพายุโหมผ่าน ใครตามล่าเขา ทำไม และเหตุใดแม่ยายเก่าต้องซ่อนเขาในบ้านทรุดโทรมเช่นนี้ หญิงชราหลุบตาลงเหมือนแบกรับความลับไว้จนไหล่สั่น ถ้าความจริงนี้ออกไปเธอเอ่ยเบาๆ ชีวิตของเธออาจพังเหมือนของพวกเรา ปกรณ์รู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหายไป ทุกอย่างเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นดังในหน้าอก เขาเดินไปจนถึงประตูบ้านไม้ที่ผุกร่อน มือของเขาสั่นเมื่อจับลูกบิด หญิงชราพยายามยกมือห้ามแต่ไม่ทัน บานประตูส่งเสียงดังเอียดเมื่อเปิดออก กลิ่นคาวเลือดเจือจางผสมกับกลิ่นยาฆ่าเชื้อจางๆลอยออกมา ภายในบ้านมีแค่หลอดไฟหนึ่งดวงห้อยอยู่กลางเพดาน เงาของชายผอมบนเสื่อทอดยาวไปทั่วพื้นไม้เก่า ปกรณ์ก้าวเข้าไปหนึ่งก้าว เสียงลมหายใจของชายคนนั้นดังหอบและติดขัด เขาหันมามองปกรณ์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและหวาดหวั่น ฉันไม่อยากให้เธอรู้เรื่องนี้ชายคนนั้นพูดช้าๆ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความอ่อนแรงจนปกรณ์รู้สึกแสบร้อนกลางอก ปกรณ์ขยับเข้าใกล้ช้าๆ ทุกสายตาในห้องจับจ้องกันนิ่งงัน ความเงียบเหมือนผืนผ้าหนาๆปกคลุมบรรยากาศจนถึงจุดที่แทบหายใจไม่ออก ชายคนนั้นสั่นอยู่บนเสื่อ เขายกมือขึ้นเปิดเสื้อผ้าบางส่วนออก เผยให้เห็นบาดแผลลึกหลายรอยบนลำตัว แต่มีรอยหนึ่งที่ทำให้ปกรณ์รู้สึกเหมือนเลือดหยุดไหลทันที มันคือรอยสัญลักษณ์บางอย่างที่ถูกกรีดเป็นรูปทรงประหลาด รอยนั้นปกรณ์เคยเห็นมาก่อน และมันเกี่ยวข้องกับการตายของภรรยาเขาอย่างใกล้ชิด ความจริงค่อยๆประกอบร่างขึ้นในหัวเหมือนภาพฝันอันโหดร้าย หญิงชราพยายามก้าวเข้ามาประคองลูกชาย แต่ชายคนนั้นยกมือห้ามเธอไว้ สายตาอ่อนแรงของเขามองตรงมาที่ปกรณ์ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับน้องสาวของฉันเขาพูดเสียงแผ่ว มันไม่ใช่อุบัติเหตุ ปกรณ์รู้สึกเหมือนหัวใจถูกกระชากด้วยมือที่เย็นเฉียบ ริมฝีปากของเขาแห้งผาก ชายคนนั้นสูดลมหายใจเข้าลึกเหมือนพยายามรวบรวมแรงสุดท้าย ก่อนเอ่ยประโยคที่ทำให้ปกรณ์รู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าหายไปทันที คนที่ทำให้เธอตายกำลังตามล่าฉัน เขาชี้นิ้วสั่นขึ้นมาทางปกรณ์อย่างช้าๆ และตอนนี้มันกำลังตามล่าเธอด้วย ปกรณ์ชะงักราวกับร่างกายถูกตรึงด้วยเหล็กร้อน ลมหายใจของเขาติดขัดเหมือนมีมือมาบีบลำคอ ความเย็นเฉียบไหลวาบไปทั่วแผ่นหลังจนเขาต้องก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว หญิงชราร้องเรียกชื่อเขาแผ่วเบา น้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นเหมือนกลัวว่าความจริงที่เพิ่งเปิดเผยจะทำให้ทุกอย่างพังทลาย ปกรณ์จ้องชายบนเสื่ออย่างไม่กระพริบ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุซี่โครงออกมา เสียงลมจากช่องไม้ผุพัดลอดเข้าบ้านดังหวิวราวกับคำเตือนที่มองไม่เห็น ชายผอมบนเสื่อเริ่มไออย่างหนัก เลือดซึมออกมาจากมุมปาก แต่สายตาของเขายังคงจ้องปกรณ์อย่างแน่วแน่ มันรู้ว่าเธอยังสืบเรื่องเก่าอยู่ชายคนนั้นพูดช้าๆ มันรู้ว่าเธอไม่ยอมปล่อยเรื่องของน้องสาวฉัน ปกรณ์รู้สึกเหมือนกระดูกสันหลังถูกน้ำแข็งเกาะจนชาหนึบ เขาจะไม่ได้ว่าตัวเองเริ่มสืบตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ความคาใจเกี่ยวกับการตายของภรรยาไม่เคยหายไปจากใจเขาแม้เพียงวันเดียว ชายผอมหลับตาแน่นเหมือนกำลังไล่ภาพบางอย่างออกจากหัว ก่อนลืมตาช้าๆพร้อมเสียงหอบลึก มันไม่ต้องการให้ความจริงเปิดเผย เสียงนั้นเต็มไปด้วยความกลัวที่ฝังลึกมานานหลายปี หญิงชรานั่งลงข้างลูกชายและจับมือเขาแน่นจนมือสั่น เธอมองปกรณ์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ฉันพยายามซ่อนเขามาตลอดเธอพูดเบาๆ เพราะคนเหล่านั้นไม่ยอมให้ใครรอด ประโยคนั้นทำให้เลือดในกายปกรณ์เย็นชืดจนปลายมือชา เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ความมืดภายนอกบ้านเหมือนขยายตัวเข้ามาใกล้ทีละน้อย เงาของกระจกแตกสะท้อนแสงไฟสั่นไหวเหมือนดวงตาที่จับต้องจากที่ใดสักแห่ง ชายผอมค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นเล็กน้อย เสียงเขาสั่นจนแทบจับคำไม่ได้ ตอนนั้นฉันเห็นทุกอย่างกับตา ปกรณ์ขมวดคิ้วแน่น หัวใจของเขาเต้นดังกึกก้องจนแทบไม่ได้ยินเสียงอื่น ชายคนนั้นสูดลมหายใจลึก ริมฝีปากสั่นเหมือนกำลังต่อสู้กับความทรมานในความทรงจำ วันที่น้องสาวฉันเสียชีวิต เขาหยุด ดวงตาแดงก่ำราวกับมีเปลวไฟลุกอยู่ข้างใน เธอไม่ได้ล้มเอง ปกรณ์รู้สึกเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางศีรษะ เสียงในหูดังหึ่งจนทุกสิ่งรอบตัวพร่าเบลอ ชายบนเสื่อกำมือแน่นจนเส้นเลือดขึ้นหลังมือ มีคนผลักเธอ คำพูดนั้นเหมือนกระแทกปกรณ์จนหายใจไม่ออก เขาจำภาพวันนั้นได้ ภาพภรรยาเขานอนนิ่ง เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่สายตาของชายตรงหน้าแสดงความจริงที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง หญิงชราปาดน้ำตาช้าๆ มือของเธอสั่นเมื่อเอื้อมไปแตะแขนปกรณ์เขาเก็บความลับนี้ไว้เพราะกลัวว่าเธอจะถูกล่าเหมือนเขา เสียงของเธอเต็มไปด้วยความสะท้อนใจและความกลัวที่กดทับมานานหลายปี ปกรณ์รู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบด้วยมือใหญ่ที่มองไม่เห็น เขาหลับตาแน่น หูอื้อเหมือนโลกภายนอกหายไปทั้งหมด และเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ในสายตาของชายผอมมีประกายสิ้นหวังเจือด้วยความร้อนรน คนที่ผลักน้องสาวฉัน เขาเกื้อมือสั่นๆมาจับแขนปกรณ์ นิ้วเย็นเหมือนน้ำแข็ง เขาดึงปกรณ์เข้าใกล้ใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผล แล้วกระซิบด้วยเสียงแผ่วจนแทบขาดหาย มันเป็นคนที่เธอไว้ใจที่สุด ปกรณ์ตัวแข็งทื่อ ลมหายใจหลุดจากอกเหมือนมีใครกระแทกซี่โครงเต็มแรง เขาถอยหลังหนึ่งก้าว แต่ทันใดนั้นเอง เสียงบางอย่างดังขึ้นจากนอกบ้าน เสียงเหล็กกระทบกันเบาๆ ตามด้วยเสียงฝีเท้าหนักๆ ทุกคนในบ้านหันขวับไปทางเดียวกันพร้อมกัน เงาดำขยับอยู่หลังผนังไม้ที่ผุพัง หญิงชราปิดปากตัวเองแน่นราวกับกลัวเสียงหายใจจะดังเกินไป ชายผอมตัวสั่นจนเสื่อเก่าเคลื่อน ปกรณ์ยืนนิ่ง ความหนาวเย็นปกคลุมทั้งร่างเหมือนสายน้ำแข็งราดลงมา เสียงฝีเท้าค่อยๆเข้าใกล้ประตูมากขึ้น และมากขึ้น เงาดำนั้นหยุดอยู่หน้าบ้าน เงานั้นไม่ขยับเป็นเวลานานราวกับกำลังฟังลมหายใจทุกคนข้างใน ปกรณ์รู้สึกได้ถึงสายตาที่กำลังจ้องทะลุผนังเข้ามา เหมือนมันรู้ว่าเขาอยู่ในบ้านหลังนี้ และรู้ว่าความลับที่มันพยายามปิดบังมาตลอดกำลังถูกเปิดเผยทีละน้อย มือของปกรณ์กำแน่นจนเล็บจิกฝ่ามือ เขาไม่กล้าหายใจแรงแม้เพียงนิดเดียว แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านนอก เสียงที่ทำให้เลือดในตัวเขาเย็นเฉียบในทันที เสียงเคาะประตูสามครั้ง ช้าๆ หนัก และมั่นคง เหมือนเป็นสัญญาณว่ามันมาถึงแล้ว เสียงเคาะประตูดังสะท้อนก้องอยู่ในบ้านไม้เล็กๆที่เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคน ปกรณ์ยืนนิ่งเหมือนร่างกายถูกทำให้แข็งตัวด้วยความหวาดกลัว หัวใจของเขาเต้นถี่จนรู้สึกเหมือนอกจะระเบิด หญิงชราเอามือปิดปากตัวเองแน่นขึ้น น้ำตาไหลรินออกมาช้าๆแต่เธอไม่กล้าสะอื้นแม้เพียงนิดเดียว ชายผอมบนเสื่อพยายามยันตัวเองขึ้น ใบหน้าซีดเผือดจนแทบไม่เหลือสีเลือด เขาส่งเสียงแผ่วเบาเหมือนเป็นคำเตือนสุดท้าย มันมาแล้ว ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านช่องไม้หักจนหลอดไฟในบ้านสั่นไหว เงาที่ทอดอยู่บนพื้นขยายยาวและสั่นเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนตามแรงลม เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง ช้า หนัก และกังวานลึกจนเหมือนสะเทือนกระดูกสันหลังของปกรณ์ เขากลืนน้ำลายด้วยความลำบาก มือสั่นจนแทบยกขึ้นไม่ไหว เวลาเหมือนหยุดนิ่ง ทุกสรรพเสียงในบ้านหายไปหมด เหลือเพียงเสียงฝีเท้าข้างนอกที่เริ่มเดินไปมาช้าๆเหมือนกำลังสำรวจบ้านหลังนี้อย่างตั้งใจปกรณ์มองรอบตัวอย่างรวดเร็ว ไม่มีทางหนี ไม่มีที่ซ่อน มีเพียงกำแพงไม้ผุที่บางจนแสงจากด้านนอกลอดเข้ามาเป็นเส้นคมๆ ชายผอมบนเสื่อจับแขนปกรณ์แน่น แรงบีบนั้นสั่นและอ่อนแรงแต่เต็มไปด้วยความเร่งด่วนจนปกรณ์ต้องก้มลงฟัง เสียงหอบของเขาสั้นและขาดตอน ฟังฉันให้ดีเขาเอ่ยอย่างยากลำบาก คนที่อยู่ข้างนอกไม่ใช่คนเดียวที่เธอคิดว่าเป็น ปกรณ์ขมวดคิ้ว แต่ชายผอมกัดฟันและพยายามพูดต่อ มันไม่ใช่แค่คนคนเดียว เขาพยักหน้าไปทางหน้าต่างแตกที่มีเงาสลัวปรากฏขึ้นชั่วขณะ มีหลายคน คำพูดนั้นทำให้เลือดของปกรณ์แทบหยุดไหล หญิงชราเอามือปิดปากแน่นจนหลังมือสั่น เสียงก้าวเท้าข้างนอกเงียบเป็นระยะสั้นๆ เงียบจนรู้สึกอึดอัดเหมือนอากาศถูกดูดออกจากบ้าน แล้วเสียงอีกอย่างก็ดังขึ้น เสียงโลหะเสียดสีกับพื้นดิน เหมือนมีอะไรบางอย่างถูกลากช้าๆไปรอบบ้าน ชายผอมหลับตาเหมือนกำลังทนต่อความเจ็บปวดฝังลึกในเนื้อ เขาเปิดตามองปกรณ์อีกครั้งด้วยสายตาที่เศร้าลึกอย่างสั่นหัวใจ พวกมันฆ่าน้องสาวฉันเพื่อปิดปากเธอ ปกรณ์รู้สึกเหมือนหัวใจถูกแทงจากด้านใน เขาจะพูดอะไรออกมาได้ในตอนนี้ ชายผอมพูดต่อด้วยเสียงแผ่วจนแทบได้ยิน และตอนนั้นฉันพยายามช่วยเธอ มือของเขาสั่นแต่ยังจับแขนปกรณ์ไว้มั่น แต่มีคนหนึ่งที่เธอคุ้นเคยเป็นคนดึงตัวฉันออกไป ประโยคนั้นเหมือนประตูบางอย่างในหัวปกรณ์ถูกผลักเปิด ภาพความทรงจำที่เขาเคยพยายามลืมไหลกลับเข้ามา ภาพเหตุการณ์สับสนวุ่นวายในวันที่ภรรยาเขาตกลงจากชั้นบน เสียงตะโกนที่เขาเคยคิดว่าเป็นเสียงของคนที่ตกใจ เงาคนที่เขาเห็นวิ่งผ่านเพียงแวบเดียว ตอนนั้นเขาไม่เคยตั้งคำถาม เพราะเขาไว้ใจคนคนนั้นมากที่สุดในชีวิต ชายผอมมองลึกเข้าไปในตาของปกรณ์และเอ่ยด้วยเสียงสั่น คนคนนั้นอยู่ใกล้เธอมาตลอด เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้แรงกว่าเดิมจนบ้านไม้สั่นไหว หญิงชราร้องออกมาเบาๆด้วยความกลัว ชายผอมรีบกระซิบเสียงสั่นลึก ชื่อของมัน เขากำลังจะพูดชื่อออกมา แต่ทันใดนั้นหลอดไฟเหนือหัวก็ดับลงอย่างกระทันหัน ความมืดสนิทปกคลุมทั้งห้อง เสียงลมหายใจทุกคนดังชัดเหมือนอยู่ด้านข้างใบหู และจากความมืดนอกบ้าน เสียงของใครบางคนดังขึ้นช้าๆ เสียงนั้นเย็นเฉียบจนรู้สึกเหมือนแทรกผ่านผิวหนังเข้าไปในกระดูก ปกรณ์เขาได้ยินชื่อตัวเองอย่างชัดเจน เสียงนั้นเป็นเสียงของคนที่เขารู้จักดี เสียงที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยินในสถานการณ์เช่นนี้ เสียงที่ไม่น่าอยู่ตรงนี้ ปกรณ์หายใจไม่ออกไปชั่วขณะ เขารู้ทันทีว่าใครกำลังยืนอยู่หลังประตู และทันทีที่เขารู้ ความกลัวก็ถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นมหึมาที่พร้อมจะกลืนเขาลงสู่ความมืดไม่มีวันผุดขึ้นอีกครั้ง ลมหายใจของปกรณ์แข็งค้างอยู่ในลำคอ เสียงเรียกชื่อของเขาดังซ้ำอีกครั้งจากนอกบ้าน เสียงนั้นนิ่ง ราบเรียบ และคุ้นจนหัวใจของปกรณ์เหมือนถูกฉีกออกเป็นเสียงเสียง เขาจำมันได้ทันที เป็นเสียงของเพื่อนสนิทที่สุดในชีวิต คนที่ยืนอยู่ข้างเขามาตลอดหลังภรรยาเสียชีวิต คนที่เขาไว้ใจจนไม่เคยตั้งคำถาม มือของปกรณ์สั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ ชายผอมบนเสื่อพยายามกัดฟันยกตัวขึ้นพิงฝา สายตาเขาเต็มไปด้วยความสะท้อนใจที่ปนความสิ้นหวัง ใช่เขากระซิบแผ่วเบา มันคือคนคนนั้น เสียงฝีเท้านอกบ้านหยุดลงพอดีกับคำยืนยันนั้น เงาดำหลังประตูสงบนิ่ง จนปกรณ์รู้สึกเหมือนมันกำลังยืนยิ้มอยู่เงียบๆ หญิงชราจับไหล่ลูกชายแน่น น้ำตาเธอไหลหยดลงเสื้อเก่าอย่างเงียบงัน ความกลัวค่อยๆเปลี่ยนเป็นความโกรธในอกปกรณ์ โกรธที่ถูกหลอก โกรธที่ไม่เคยเห็นสัญญาณใดๆ โกรธที่ภรรยาของเขาต้องตาย เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ มือเอื้อมไปจับลูกบิดประตูแม้หัวใจเต้นแรงจนเกือบหลุดออกมา เสียงของเพื่อนสนิทดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แผ่วลงแต่ทุ้มลึกจนรู้สึกเหมือนแรงกดทับ ปกรณ์เปิดประตูเถอะเราคุยกันได้ ประโยคที่ควรทำให้รู้สึกปลอดภัย กลับทำให้เลือดของเขาเย็นวาบ เขาหลับตาลงหนึ่งครั้ง แล้วสูดลมหายใจลึก เมื่อเขาเปิดตาอีกครั้ง ความกลัวที่เคยปกคลุมก็หายไปหมด เหลือเพียงความตั้งใจแน่วแน่ในดวงตา เขาหันไปมองหญิงชราและชายผอมที่จ้องเขาอย่างลุ้นระทึก ผมจะไม่ให้พวกคุณต้องหลบอีกต่อไป เสียงปกรณ์หนักแน่นกว่าที่เขาคิดว่าจะทำได้ ชายผอมพยักหน้าเล็กน้อย แม้ใบหน้าจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่ก็มีแววโล่งใจเล็กๆ ปกรณ์ตัดสินใจไม่เปิดประตูด้านหน้า เขาพาพวกเขาไปทางประตูหลัง บ้านไม้เล็กๆมีเพียงแสงไฟจากเพดานที่กระพริบอ่อนๆ ราวกับกำลังบอกให้พวกเขารีบออกไป เมื่อพวกเขาก้าวออกจากบ้านหลังนั้น ฟ้ากลางคืนสว่างด้วยแสงไฟริมถนนเพียงลิบๆ ลมเย็นพัดมาปะทะหน้าเหมือนการเริ่มต้นใหม่ที่ยังไม่ชัดเจน แต่เสียงฝีเท้าหนักจากด้านหน้า บอกให้รู้ว่าความอันตรายยังไม่จบ ปกรณ์ประคองชายผอมไว้ หญิงชราตามติดไม่ห่าง พวกเขาเร่งฝีเท้าไปบนทางดินคดเคี้ยวที่ทอดออกจากบ้านหลังนั้น เลี่ยงเงาสะท้อนและแสงไฟที่อาจเป็นสายตาของคนที่กำลังตามล่า เมื่อมาถึงถนนใหญ่ เสียงรถไกลๆทำให้ปกรณ์รู้สึกถึงความปลอดภัยแม้จะเพียงเล็กน้อย เขาเรียกรถจากชายชราในร้านขายของข้างถนน คนที่มองเห็นสีหน้าของพวกเขาก็ยอมช่วยโดยไม่ถามแม้คำเดียว หลังขึ้นรถ บ้านไม้หลังเล็กก็เลือนหายไปในความมืด ปกรณ์มองกลับไปครั้งสุดท้าย ไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัว แต่ด้วยความตั้งใจว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ความจริงถูกฝังอีกต่อไป เขาหันมองชายผอมที่นั่งหอบอย่างอ่อนแรง หญิงชราจับมือเขาเบาๆเหมือนขอบคุณอย่างสุดหัวใจ ปกรณ์พูดเสียงนิ่ง จากนี้ไปผมจะไม่ให้ใครทำร้ายครอบครัวผมอีก รถแล่นไปข้างหน้าช้าๆ ทิ้งอดีตอันมืดมิดไว้ข้างหลัง พร้อมพาพวกเขาเข้าสู่เส้นทางใหม่ที่เต็มไปด้วยคำถาม แต่ไม่มีความลับอีกต่อไป และเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ปกรณ์รู้สึกว่าเขากำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ พร้อมความจริง และพร้อมเผชิญหน้ากับเงาที่เขาเคยกลัวที่สุดในชีวิต เรื่องราวของการหลบหนีและความลับอันหนักอึ้ง จบลงอย่างสงบในค่ำคืนที่เงียบที่สุดคืนนั้น แต่การเดินทางเพื่อความยุติธรรมเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น